ครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตู้เก็บรูบิกของผมนะครับ จูจูจู อันนี้จะเป็นรูบิก พิรามิงส์นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู ในคลิปอื่นนะครับ นี้จะเป็น รูบิกสี่คูณสี่ ไม่มีแม่เหล็กนะครับ สองลูกขอบดำนี้กับลูกนี้ไม่มีแม่เหล็กแต่สองลูกนี้มีแม่เหล็กนะครับ ในดูที่ลูกนี้ครับ ลูกขอบดำไม่มีแม่เหล็กอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แต่คุมง่ายครับ แต่ถ้าบิดไป corner cutting มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาดูที่ main cube ของผมนะครับ ซึ่งเวลาว่าผมจะหลีกมาเล่นมันก็คือ GAN สิบสาม Maglev ยู วี coated นะครับ นี่ โอเค มาดูที่นี่ครับ ที่จับเวลา โอเค ก็มีพวกถุงผ้ากล่อง GAN สิบสามนี่เป็นกล่องใส่รูบิกนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น การ์ดรูบิก GAN สิบสาม Maglev นะครับ ชุบตึ๊บแบบนี้ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับรีวิวแบบสั้นๆ บ๊ายบาย